ข้ามไปที่ฝั่งเกาหลีกันบ้างดีกว่านะคะมาดูอีกหนึ่งวงที่ต้องบอกว่าพอประกาศออกมาแฟนๆก็ตกใจนะคะเตรียมที่จะยุบวงในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ในวันนี้นะคะสื่อบันเทิงในเกาหลีใต้พร้อมใจกันรายงานข่าวค่ะว่า DIA ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังนะคะแห่งวงการเพลง K-ป๊อป กำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมตัวที่จะแสดงคอนเสิร์ตเป็นครั้งสุดท้ายค่ะก่อนที่จะยุบวงอย่างเป็นทางการในปีนี้โดยมีรายงานนะคะว่าการคัมแบ็กครั้งสุดท้ายก่อนยุบวงของวง DIA นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม ในส่วนของสมาชิกวง DIA นะคะที่จะมาขึ้นเวทีคัมแบ็กคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายก่อนยุบวงนั้นประกอบไปด้วยยูนิสค่ะอีฮยอนแชยอนเยบินอึนแชและจูอึนโดยหลังจากที่แสดงคอนเสิร์ตในเดือนสิงหาคมไปแล้วสัญญาที่สมาชิกวง DIA นั้นได้เซ็นไว้กับค่าย Pocket Doll Studios นะคะก็จะหมดลงในเดือนกันยายนปีนี้ค่ะ โดยสมาชิกวง DIA ทุกคนนั้นตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญาเนื่องจากว่าแต่ละคนนั้นต้องการทำงานในวงการเพลงต่อไปในฐานะศิลปินเดี่ยว มีข่าวลือออกมาด้วยนะคะว่าวง DIA นั้นจะทำงานเพลงเป็นชุดสุดท้ายเพื่อเป็นการอำลาแฟนเพลงก่อนที่จะยุบวงด้วย โดยอัลบั้มนะคะมีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงเดือนสิงหาคมปีนี้เช่นกันซึ่งล่าสุดนะคะทางต้นสังกัดวง DIA นั้นก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าทั้งข่าวคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายและอัลบั้มชุดสุดท้ายของวง DIA ที่จะปล่อยออกมาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นความจริงค่ะ ส่งผลให้คัมแบ็กอัลบั้มชุดนี้นะคะจะเป็นอัลบั้มชุดแรกในรอบสองปีกับอีกสองเดือนเนื่องจากว่า Flower Four Seasons นะคะอัลบั้มชุดล่าสุดของวงนั้นวางจำหน่ายในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบ ค่ะ อืมซึ่งแฟนๆก็บ่นเสียดายนะคะเพราะจริงๆวงนี้ก็เดบิวต์มาในปี
อืม
สองพันสิบห้า
ครับ
มีสมาชิกเนี่ยเจ็ดคนหลังจากนั้นก็
อา
สองพันสิบเก้า มีเจนนี่ลาออกไปคนนึงก็เหลือแค่สมาชิกหกคนนะคะก็เดี๋ยวเราดูกันต่อแหละว่าหลังจากนี้เขาแยกย้ายกันไปงานเพลงเดี่ยวเนี่ยแฟนๆก็ต้องรอ
อืม อืม
support อย่างแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วเชื่อว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ
อืม